นุ่ม เข้ากันกับไข่ค่ะพี่น้อง เพิ่มความสดชื่นคือกาแฟค่ะพี่น้อง กาแฟดำ จะมีขนมปังซุปไข่ทอดอันนี้ก็สิเป็นใน ข้าวเหนียวปิ้งค่ะพี่น้อง ขนมข้าวเหนียวปิ้ง ขนมปังค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวปิ้งก็สิเป็นของไอ้ ใส่กล้วยแล้วก็ใส่ไอ้ ใส่เผือก แตงก็ขออนุญาต ให้ ขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมในแตงพากิน มีขนมปังซุปไข่ทอดอันนี้ก็สิเป็นใน ข้าวเหนียวปิ้งค่ะพี่น้อง ขนมข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งก็สิเป็นของไอ้ ใส่กล้วยแล้วก็ใส่ไอ้ ใส่เผือก ใส่มือค่ะพี่น้อง ขนมปังมาแตงไอ้ซุปไข่ครับ ซุปไข่ทอด ขนมปังมาแตงไอ้ซุปไข่ครับ ซุปไข่ทอด ใส่มือค่ะพี่น้อง ขนมปังมาแตงไอ้ซุปไข่ครับ ซุปไข่ทอด ข้าวเหนียวปิ้งก็สิเป็นของไอ้ ใส่กล้วยแล้วก็ใส่ไอ้ ใส่เผือกจะมีขนมปังซุปไข่ทอดอันนี้ก็สิเป็นใน ข้าวเหนียวปิ้งค่ะพี่น้อง ขนมข้าวเหนียวปิ้ง ขนมปังมาแตงไอ้ซุปไข่ครับ ซุปไข่ทอด นุ่ม เข้ากันกับไข่ค่ะพี่น้อง ขนมปังค่ะพี่น้อง นุ่ม เข้ากันกับไข่ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวปิ้งก็สิเป็นของไอ้ ใส่กล้วยแล้วก็ใส่ไอ้ ใส่เผือก ซุปไข่ทอด ไข่ก็ซึมเข้าไปข้างในขนมปัง รสชาตินุ่ม ซุปไข่ทอด ไข่ก็ซึมเข้าไปข้างในขนมปัง รสชาตินุ่ม มาอีกแล้วครับพี่น้อง กาแฟค่ะ กาแฟเพิ่มความสดชื่นอันนี้ก็สิ นุ่ม เข้ากันกับไข่ค่ะพี่น้องบ่ต้องเติมหยัง ปรุงรสนิดนึงหยดหนึ่ง ซุปไข่ทอด ไข่ก็ซึมเข้าไปข้างในขนมปัง รสชาตินุ่ม แกงขออนุญาต ขนมปังค่ะพี่น้อง ใส่มือค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง กาแฟค่ะ กาแฟเพิ่มความสดชื่นอันนี้ก็สิ ใส่มือค่ะพี่น้อง เพิ่มความสดชื่นคือกาแฟค่ะพี่น้อง กาแฟดำ เพิ่มความสดชื่นคือกาแฟค่ะพี่น้อง กาแฟดำ จะมีขนมปังซุปไข่ทอดอันนี้ก็สิเป็นไอ้ ข้าวเหนียวปิ้งค่ะพี่น้อง ขนมข้าวเหนียวปิ้ง ไข่ นุ่ม เข้ากันกับไข่ค่ะพี่น้อง กินง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่เตือนพี่น้องเออแซ่บเลยค่ะ น้ำเหนืออิ่มเลยค่ะพี่น้องจะมีขนมปังซุปไข่ทอดอันนี้ก็สิเป็นไอ้ ข้าวเหนียวปิ้งค่ะพี่น้อง ขนมข้าวเหนียวปิ้ง ขนมปังค่ะพี่น้อง ขนมปังมาแตงไอ้ซุปไข่ครับ ซุปไข่ทอด ซุปไข่ทอด ไข่ก็ซึมเข้าไปข้างในขนมปัง รสชาตินุ่ม จะมีขนมปังซุปไข่ทอดอันนี้ก็สิเป็นไอ้ ข้าวเหนียวปิ้งค่ะพี่น้อง ขนมข้าวเหนียวปิ้ง ไข่ก็ต้องเติมนะ ปรุงรสนิดนึงหยดนึง ขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมและแจงข้าวกิน ใส่มือค่ะพี่น้อง ขนมปังค่ะพี่น้อง ใส่มือค่ะพี่น้อง เพิ่มความสดชื่นคือกาแฟค่ะพี่น้อง กาแฟดำ เอามืออิ่มเลยค่ะพี่น้อง ใส่มือค่ะพี่น้อง